กระจกวิเศษ บอกข้าเถิด ผู้ใดงามเลิศในปัตตภีก็มึงไง เฮ้ย จริงปะเนี่ย เอาดี เออ มึงสวยสุดแล้ว ไม่มีใครสวยเท่ามึงแล้วหรอ แล้วอีสโนไวท์ล่ะ โอ้ยสโนไวท์เหรอ โอ้ยหน้าตาบ้านนอกขนาดนั้นใครจะไปสวย เออ จริง ผิวซีดขนาดนั้นน่ะ ใครจะชอบวะ หน้าตาดูหลอมแหลมขนาดนั้นน่ะ ตอแหลตอแหล จริงไหมสรุปกูสวยสุด ก็มึงนั่นแหละสวยสุดแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่เฉยๆ ตรงผิวปากทำงาน อ่าสวัสดีค่ะป้ามีหรือเปล่าคะ หนูน้อยจ๊ะกินแอปเปิ้ลนี่สิ หากเจ้ากินแล้ว สิ่งที่เจ้าสมหวังจะเป็นตามที่เจ้าปรารถนาทุกอย่าง แล้วทำไมป้าไม่กินเองล่ะคะ หน้าตาเก่งกับเหงือกขนาดนั้น ถ้าอยากสวยก็กินเองเข้าไปสิ กินแล้วก็ขอปรารถนาให้ตัวเองสวยตลอดกาลน่ะ หน้าตาน่าเกลียดขนาดนั้นใครจะกล้ากิน ป้าบอกให้กิน ก็บอกว่าไม่กิน โอ้ สโนไวท์ สโนไวท์ นี่อีพวกเตี้ย เมื่อไหร่เจ้าชายจะมาเนี่ย เจ้าชายมาตั้งนานแล้วครับ อ้าวแล้วมันไปอยู่ไหน แป๊บนึงนะเจ้าหญิง ผมขอแต่งหน้าก่อนเมื่อเช้านี้ผมไม่ได้แต่งหน้าเลยผมรีบมาก เฮ้ยคนแคะเฝ้าให้ดีนะเว้ยเดี๋ยวไปจุมพิษแล้ว ว่ะเออ กูขอนอนต่อดีกว่า มึงไม่ต้องมาจุมพิษกูนะ